มีชัย เกียรติจำรูญครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
มา2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ค่ายมวยเกียรติจำรูญ
อยู่ที่จังหวัด
ปทุมธานีครับ
อยู่ที่กรุงเทพเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
พี่ๆน้องๆ
ก็คือในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20
เราสูงเท่าไหร่
166
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
64เกือบ65
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยนี่
ก็คือครบเครื่องเนาะ
ครับ
และอย่างวันนี้เราเจอกับพลังบุญ เคยเจอกันมาไหม
ไม่
เป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ดูบ้าง
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
มวยหมัดมวยเตะขามวยครบเครื่องเหมือนกัน
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ต้องดูบนเวที
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปแล้วไฟต์หนึ่งใช่ปะที่นี่เนาะวันนั้นเราเจอกับ
ชาติพยัคฆ์
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
ออกไปพลาดแพ้เขาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
125
แล้ววันนี้ต่อยร้อย
128ครับ
อ๋อใหญ่ขึ้น มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหมอย่างนี้
ไม่มี
คิดว่าถ้าเราไปชั่งนี่จะมาเกินหรือมาขาด
เกินอยู่ครับ
ออกมาเกินอยู่คือมาเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อที่นี่เนาะแต่ก็ไม่มีปัญหาแต่วันนี้มันไฟต์ที่สองแล้ว คือวันแรกเรามาน้ำหนักมันอาจจะอืดหน่อยเนาะเพราะมันหยุดไปนานด้วยแต่ไฟต์นี้ร่างกายเราไปไง
ก็ดีครับ
เต็มที่เลย 100% วันนี้ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนคิดว่าวันนี้เราเก็บชัยชนะได้ไหม
ต้องดู
แต่ในใจเราคิดว่าได้ไหม ต้องเกิดแล้วเนาะ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ 90 100ไฟต์แล้วมั้ง
เกือบร้อยได้ร้อยได้เนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ครับวันนี้ ผมจะทำหน้าที่เต็มที่ครับ
วันนี้ต้องเกิดแล้วนะโอเคขอบใจมากน้องชายครับผม